กำเนิดสี่สัตว์โลกก็ต่างเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปเกิดอยู่ในภูมิทั้งสามสิบเอ็ดภูมินั้น ย่อมเกิดในกำเนิดทั้งสี่คือ หนึ่ง ชลาพุชะเกิดในครรภ์ได้แก่เกิด ที่เกิดในมดลูก คือมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานที่คลอดออกมาเป็นตัว และเลี้ยงลูกด้วยนม เช่นโคกระบือแมวเป็นต้น สอง อัณฑชะเกิดในไข่ ได้แก่สัตว์เดรัจฉานที่ออกมาเป็นไข่ แล้วได้รับการพัฒนาตามวิวัฒนาการ จึงฟักออกมาเป็นตัว เช่น เป็ด ไก่ นก ปลา เป็นต้น ชลาพุชะกำเนิด และอัณฑชะกำเนิดนี้ รวมเรียกว่า คัพพสยกะกำเนิด เพราะเกิดอยู่ในครรภ์ของมารดาก่อน ภายหลังจึงออกจากครรภ์ ซึ่งต่างก็อาศัยในครรภ์มาก่อน สาม สังเสทชะ เกิดในเถ้าไคล ได้แก่สัตว์ทั้งหลายที่เกิดโดยไม่อาศัยท้องพ่อแม่ แต่อาศัยเกิดจากต้นไม้ ผลไม้ ดอกไม้ หรือของโสโครก หรือที่ชุ่มชื้น เช่นเชื้อโรค และสัตว์เซลล์เดียว มีอะมีบาพารามิเซียมเป็นต้น สี่ โอปปาติกะ เกิดผุดขึ้นได้แก่สัตว์โลกที่เกิดมาโดย ไม่ได้อาศัยพ่อแม่ และของโสโครก หรือที่ชุ่มชื้น แต่อาศัยอดีตกรรมอย่างเดียว และเมื่อเกิดก็เติบโตขึ้นทันทีทันใด เวลาตายก็ไม่ต้องทิ้งร่างเอาไว้ เช่นพวกสัตว์นรก เปรต เทวดา พรหม มนุษย์ในสมัยต้นกัปเป็นต้น พวกนี้ล่องลอยได้คล่อง ไม่ต้องอาศัยยานพาหนะ เป็นไปด้วยอำนาจกรรมของเขา เหมือนนกที่บินไปในอากาศ เหมือนปลาที่ว่ายไปในน้ำ มีพิเศษกว่ามนุษย์ก็ด้วยอำนาจกรรมดีกรรมชั่วของสัตว์เหล่านั้น ทำให้เป็นไป โลกหน้ามีจริง พระพุทธศาสนายืนยันว่าโลกหน้ามีจริง ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องนรก สวรรค์ ไม่เชื่อเรื่องโอปปาติกะกำเนิด เป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงถือว่า บุคคลผู้มีความคิดเห็นเช่นนั้น เป็นคนมิจฉาทิฏฐิ คัมภีร์มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสความว่า ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์บางพวก ซึ่งมีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิความคิดเห็นอย่างนี้ว่า การให้ทานไม่มีผล การสักการะบูชาไม่มีผล การเคารพนอบน้อมไม่มีผล ผลของกรรมดีผลของกรรมชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี คือบรรดาสัตว์จากโลกอื่นๆที่จะมาอุบัติเกิดในโลกมนุษย์เรานี้เป็นไม่มี โลกอื่นๆไม่มี คือสัตว์จากมนุษย์ของเรานี้ที่จะไปอุบัติเกิดในโลกอื่นๆเป็นไม่มี คุณของมารดาผู้ตั้งครรภ์และเลี้ยงดูไม่มี คุณของบิดาผู้เสียสละมอบสุขแก่ลูกไม่มี สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะตาเนื้อไม่เห็นไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ตั้งมั่นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทราบชัดถึงโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาได้เอง และสามารถทำให้ผู้อื่นรู้ได้ด้วยไม่มี รวมเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดสิบประการ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่าสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนี้ มีความเห็นอย่างนี้จะต้องเบื่อหน่ายในการประพฤติกุศลธรรม สามประการคือกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริต กลับไปยึดมั่นในการประพฤติอกุศลธรรมสามประการ คือกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริต เพราะเหตุที่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่เห็นโทษของอกุศลธรรม และไม่เห็นอานิสงส์ของกุศลธรรมปรโลกคือโลกหน้า มีอยู่แท้ๆสันตังเยวะโขปนะปรังโลกัง เขากลับเห็นว่าไม่มี ความเห็นของเขาจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ ปรโลกมีอยู่แท้ๆ แต่เขากลับคิดเห็นว่าไม่มี ความคิดของเขาจึงเป็นมิจฉาสังกัปปะ ปรโลกมีอยู่แท้ๆแต่เขากลับพูดว่าไม่มี คำพูดของเขาจึงเป็นมิจฉาวาจา ปรโลกมีอยู่แท้ๆแต่เขากลับกล่าวว่าไม่มี คนเช่นนี้ชื่อว่าคัดค้านคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้กล่าวยืนยันว่าปรโลกมีอยู่ พระพุทธศาสนายืนยันว่าคนเราตายแล้วเกิดจริง คนเมื่อตายแล้วถ้ามีกิเลสก็ต้องเกิดอีก ถ้าไม่มีกิเลสก็ไม่เกิดอีก สำหรับผู้ที่หมดกิเลสนั้น หมดปัญญาไปแล้วก็ย่อมเข้าสู่นิพพาน ส่วนผู้ที่ยังมีกิเลสเมื่อตายแล้วก็ต้องไปเกิดอีก ตามแต่วิบากกรรมที่ตนได้เลือกกระทำไว้แล้วนั่นเอง ตามหลักพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ภพภูมิที่สัตว์โลกไปเกิดมีสามสิบเอ็ดภพภูมิ คือสวรรค์หกชั้น รูปพรหมสิบหกชั้น อรูปพรหมสี่ชั้น อบายภูมิสี่ ในวงเล็บ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์โลก ในอบายภูมิสี่ ยกเว้นนรกแล้ว สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายทั้งหลาย เกิดอยู่ในมนุษย์โลกนี้เอง อบายสี่ ในพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ทรงยืนยันแน่นอน ว่าอบายนั้นมีอยู่จริง และคนทำชั่วย่อมเกิดในอบายจริง พระพุทธเจ้าทรงข้ามพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะแล้ว ตรัสไว้ในอิติวุตกะติกนิบาต แห่งคัมภีร์ขุททกนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟสามกองนี้ ได้แก่ไฟคือราคะหนึ่ง ไฟคือโทสะหนึ่ง ไฟคือโมหะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฟสามกองนี้แล ย่อมเผาผลาญสัตว์ทั้งหลาย ไฟคือราคะ ย่อมเผาสัตว์ทั้งหลายผู้กำหนัดแล้ว ผู้หมกมุ่นอยู่แล้วในกามทั้งหลาย ยังติดใจ ยินดีในรสกาม แต่ไฟคือโทสะ ย่อมเผาผลาญนรชนทั้งหลายผู้อาฆาตพยาบาท ซึ่งชอบฆ่าสัตว์ ชอบรังแกข่มเหงทรมาน ส่วนไฟคือโมหะ ย่อมเผานรชนทั้งหลายผู้หลงงมงาย หลง ยึดถือตัวตนเราเขา อันขัดกับอริยสัจธรรม ไฟทั้งสามกองนี้แล ย่อมเผาหมู่สัตว์ผู้ไม่รู้สึกว่าเป็นไฟ ผู้หลงไหลหมกมุ่นยินดียิ่งในร่างกายของตน สัตว์เหล่านั้นพอกพูนนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อสุรกายและเปรตวิสัยอยู่ ทำให้ผู้เกิดในอบายทั้งสี่มีปริมาณมากขึ้น จึงไม่อาจพ้นจากบ่วงแห่งมารของกิเลสไปได้ อารักานุสาสนี อดีตการ ท่าน อารักะศาสดาเป็นเจ้าลัทธิ ปราศจากความยินดีในกาม พร่ำสอนสาวกว่า หยาดน้ำค้างบนยอดหญ้า เมื่อพระอาทิตย์อุทัยแล้วย่อมแห้งหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน ชีวิตมนุษย์ก็เป็นเช่นหยาดน้ำค้างนั้น เป็นชีวิตอันสั้น มีประมาณนิดหน่อย เปลี่ยนแปลงเร็ว ทุกข์คับแค้นมาก ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรบำเพ็ญกุศล ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะว่าสัตว์ที่เกิดแล้วจะไม่ตายย่อมไม่มี เมื่อฝนตกหนัก ฟองน้ำที่ตั้งขึ้นย่อมแตกกระจายไปเร็ว ตั้งอยู่ได้ไม่นาน ชีวิตมนุษย์ก็เป็นเช่นกับฟองน้ำ อุปมาเหมือนดังกับรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ฉะนั้น น้ำที่ไหลลงจากภูเขา ไหลไปไกล มีกระแสไหลเชี่ยวกราก พัดพาซึ่งสรรพสิ่งที่พอจะพัดพาไปได้ ไม่มีเวลาแม้สักชั่วครู่หนึ่งที่มันจะหยุด น้ำที่ไหลลงจากภูเขา มีแต่จะไหลเรื่อยไปถ่ายเดียว ไม่มียั้ง ชีวิตอันไม่ยั่งยืนของมนุษย์ก็อุปมาเหมือนกับน้ำที่ไหลลงจากภูเขาฉะนั้น บุรุษมีกำลัง อมก้อนน้ำลายไว้ที่ปลายลิ้น พึงถมน้ำลายนั้นไปโดยง่ายดาย ชีวิตของมนุษย์ตายง่าย ดับง่าย อุปมาเหมือนก้อนน้ำลายที่ถมได้โดยง่าย ฉะนั้น ชิ้นเนื้อที่ใส่ลงนาบในกระทะเหล็กที่ไฟเผาอยู่ตลอดวัน ย่อมถึงความย่อยยับโดยเร็ว มิได้ตั้งอยู่นาน ชีวิตมนุษย์อุปมา ชิ้นเนื้อที่ถูกไฟเผาอยู่ตลอดวัน ฉะนั้น แม่โคที่จะถูกเชือดถูกต้อนไปสู่ที่ฆ่า ย่อมก้าวเท้าเดินเข้าไปใกล้ที่ฆ่า ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ ชีวิตของมนุษย์อุปมาเหมือนดังแม่โคที่ถูกเขาต้อนไปสู่ที่ฆ่า ฉะนั้น ฉะนั้นยุคของท่านอารกาศาสดา เป็นยุคที่มนุษย์มีอายุยืนถึง หกหมื่นปี มนุษย์ทุกคนต่างมีชีวิตอยู่อย่างผาสุก มิค่อยจะเจ็บจะตายกันลงง่ายๆ เพราะมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ชนิด โรคาพาธมีอยู่เพียงหกชนิดคือ เย็น ร้อน หิว กระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ โรคอื่นๆไม่มี ชีวิตอยู่อย่างแสนสุขสำราญ ไร้ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ไม่มีโรคภัยมาแผ่วพาเลย สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเล่าเรื่องท่านอารกะศาสดาจบลงแล้ว จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสต่อไปอีกเป็นใจความว่า ที่ถูกต้องก็ควรจะกล่าวว่า ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย มีประมาณน้อยนิด เปลี่ยนแปลงเร็ว มีความทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงทราบชัดในเรื่องนี้ได้ด้วยปัญญา ควรพากันบำเพ็ญกุศล พากันประพฤติพรหมจรรย์ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นย่อมไม่มีเลยในโลกนี้ หรือแม้ในโลกไหนๆดูกระเธอผู้เห็นภายในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้คนมีอายุยืนอยู่ได้นานก็มีประมาณเพียงร้อยปี หรือน้อยกว่าบ้างเกินกว่าบ้าง ก็คนที่มีอายุยืนนานถึงร้อยปี ย่อมมีโอกาสอยู่ได้ครบสามร้อยฤดู คือฤดูหนาวหนึ่งร้อย ฤดูร้อน หนึ่งร้อยฤดูฝนหนึ่งร้อย ที่มีอายุยืนถึงสามร้อยฤดูนั้น ย่อมมีโอกาสอยู่ได้ครบ หนึ่งพันสองร้อย เดือน คือฤดูหนาวสี่ร้อย ฤดูร้อนสี่ร้อย ฤดูฝนสี่ร้อย คนที่มีอายุยืนถึง หนึ่งพันสองร้อย เดือนนั้น ย่อมมีโอกาสอยู่ได้ครบ สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือน คือฤดูหนาวแปดร้อยกึ่งเดือน ฤดูร้อนแปดร้อยกึ่งเดือน ฤดูฝนแปดร้อยกึ่งเดือน คนที่มีอายุยืนถึง สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือนนั้น ย่อมมีโอกาสอยู่อย่างสันติได้ครบ สามหมื่นหกพัน ราตรี คือฤดูหนาว หมื่นสองพัน ราตรี ฤดูร้อน หมื่นสองพัน ราตรี ฤดูฝน หมื่นสองพัน ราตรี คนที่มีอายุยืนถึง สามหมื่นหกพัน ราตรีนั้น ย่อมมีโอกาสได้บริโภคอาหาร อันมีรสชาติที่ตนปรารถนา เจ็ดหมื่นสองพัน มื้อ คือฤดูหนาว สี่หมื่นสองพัน มื้อ ฤดูร้อน สี่หมื่นสองพัน มื้อ ฤดูฝน สี่หมื่นสองพัน มื้อ ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย เราได้กำหนดอายุ ประมาณแห่งอายุ ฤดูปีเดือนกึ่งเดือนราตรี เวลาการบริโภคอาหารแห่งมนุษย์ผู้มีอายุร้อยปี ไว้ด้วยประการดังนี้แล้ว กิจอันใดที่พระศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์เอื้อเอ็นดู จะพึงกระทำแก่เหล่าสาวก กิจนั้นๆ เราตถาคตได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย ดูกระเธอผู้เห็นภัย นั่นป่าเปลี่ยว นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง ขอเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจ อย่ามีจิตประมาท อย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลัง นี่คืออนุสาสนีแห่งเราเพื่อเธอทั้งหลาย ตราบใดที่ยังตัดกิเลสไม่ได้ ยังติดอยู่ในจิตสันดาน สามัญสัตว์ย่อมมีชีวิตคลุกเคล้าอยู่ด้วยกับตัณหาด้วยความหลงทุกเวลานาทีอันเป็นสิ่งชั่วร้าย เราย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่เป็นไปในอำนาจแห่งตัณหาดิ้นรนอยู่ในโลก ชนทั้งหลายที่ยังไม่ปราศจากตัณหา ในภพน้อยภพใหญ่ ย่อมดิ้นรนร่ำไรใกล้ปากมฤตยูเข้าไปทุกที ชีวิตย่อมมีการดิ้นรน กระเสือกกระสนกระสับกระส่ายด้วยความดิ้นรนเพราะทิฏฐิ กิเลสกรรมทุจริตด้วยราคะของผู้กำหนัด โทสะของผู้ขัดเคือง โมหะของผู้หลงไหล มานะเป็นเครื่องผูกพัน ความฟุ้งซ่านที่ฟุ้งเฟ้อ ความสงสัยที่ไม่แน่ใจ ลาภและความเสื่อมลาภ ยศและความเสื่อมยศ สุขและทุกข์ชาติชราพยาธิมรณะ ด้วยทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของคนอื่น ด้วยทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ด้วยทุกข์ที่เกิดจากความแปรปรวน ด้วยทุกข์เพราะโรคตา โรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศีรษะ โรคปากโรคฟัน โรคไอ โรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษ โรคไข้เสื่องซึม โรคในท้อง โรคลมสลบ โรคบิด โรคจุกเสียด โรคลงรา โรคเรื้อนโรคผีโรคกรากโรคมองคล่อ โรคลมบ้าหมู โรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านโรคคุทราช โรคละลอก โรคคุทราชหนอ โรคอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวานโรคเริมโรคพุพองโรคริดสีดวง ด้วยอาพาธมีดีเป็นสมุฏฐาน อาพาธเกิดแต่ฤดูแปรปรวนอันเป็นธรรมชาติ อาพาธเกิดขึ้นเพราะผลแห่งกรรมด้วยความหนาวความร้อนความหิวกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะด้วยทุกข์อันเกิดแต่สัมผัสแห่งสัตว์เบียดเบียน ตัวเหลือบยุงริ้นไร และสัตว์เลื้อยคลาน มีงูเป็นต้น ด้วยความทุกข์เพราะความตายแห่งบิดามารดา พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว บุตรธิดาภริยาสามี ทั้งญาติมิตรด้วย ทุกข์เพราะความพินาศแห่งโภคทรัพย์ พินาศเกิดแต่โรคพินาศแห่งศีลพินาศแห่งทิฏฐิมานะ พระพุทธฎีกาที่ว่าสัตว์ที่เกิดมาย่อมมีภัยโดยความตายเป็นนิจ เหมือนผลไม้ที่สุกแล้ว ย่อมมีภัยโดยการหล่นไปในเวลาเช้าฉะนั้น ภาชนะดินที่ นายช่างทำแล้วทุกชนิด มีความแตกสลายไปในที่สุด ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีอุปมาเหมือนฉะนั้น มนุษย์ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งโง่เขลา ทั้งเฉลียวฉลาดย่อมไปสู่อำนาจแห่งมฤตยู มีมัจจุราชสกัดอยู่ข้างหน้า มนุษย์เหล่านั้นถูกมัจจุสกัดอยู่ข้างหน้าแล้ว ถูกมัจจุครอบงำแล้ว บิดาก็ต้านทานไว้ไม่ได้ หรือพวกญาติ ที่รักยิ่งก็ต้านทานไม่ได้ มนุษย์ทั้งหลายย่อมจักถึงความตายทั้งๆ ทที่พวกญาติกำลังแลดูอยู่ และกำลังรำพันกันอยู่เป็นอันมากนั่นเอง และไม่มีใครเลยที่จะช่วยแก้ไขได้ ดูกระ เธอผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย อายุของพวกมนุษย์นี้น้อยนัก มนุษย์จำจะต้องละไปสู่ปรโลก มนุษย์จำเป็นต้องประสบกับความตายตามที่เป็นกันแล้วนั้น มนุษย์ทั้งหลายจึงควรบำเพ็ญกุศล ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะมนุษย์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายเลยนั้น ย่อมไม่มี ดูกละเธอผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย มนุษย์ใดมีอายุได้ยืนนาน มนุษย์นั้นเป็นอยู่ได้เพียงร้อยปีที่เกินกว่าร้อยปีนั้นมีน้อยนัก บัดนี้ พระอัยยิกาของหม่อมชั้นผู้ทรงชรา พระชนมายุร้อยยี่สิบพรรษาได้เสด็จที่วงคตลงเสียแล้ว อันเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของหม่อมชั้น พระอนุสาสนีของพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่ว่า สัตว์ทั้งปวงมีมรณะเป็นธรรมดา มีมรณะเป็นที่สุดไม่ล่วงพ้นมรณะไปได้เลย ย่อมเป็นพระอนุสาสนีสร้างสารคุณ ให้ได้ปัญญาถูกต้องที่สุดแล้วพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีบุญเลิศ ทรงรู้ถึงธรรมอันบริสุทธิ์ มีพุทธฎีกาตรัสว่า ย่อมเป็นเช่นนั้นมหาบพิตร สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีความตายเป็นธรรมดา มีความตายเป็นที่สุด ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ขอถวายพระพร มหาบพิตร ภาชนะดินชนิดใดชนิดหนึ่งทั้งที่ดิบทั้งที่สุก ภาชนะดินเหล่านั้นทั้งหมด มีความแตกไปเป็นธรรมดา มีความแตกเป็นที่สุด ไม่ล่วงพ้นความแตกไปได้ อุปมานี้ฉันใด ขอถวายพระพรสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็เช่นนั้น ย่อมมีความตายเป็นธรรมดา มีความตายเป็นที่สุดรอบ ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เลย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงย่อมต้องตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายต้องไปตามกรรมเข้าถึงผลแห่งบุญและบาป คือผู้มีกรรมเป็นบาปจักต้องไปสู่นรกส่วนผู้มีกรรมเป็นบุญจักไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาพึงเลือกกระทำกรรมดีงาม สั่งสมบุญไว้ เพราะบุญทั้งหลายนั้นย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งปวงในปรโลก ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เราตถาคตผู้ข้ามพ้นวัฏฏะแล้ว จะบอกความนี้ให้มหาบพิตรทรงทราบ คือว่าชรามรณะ ย่อมครอบงำพระองค์เป็นเสมือนบรรพตภูเขาสูงใหญ่เทียมเมฆที่ยกอุปมานั้นแล ก็เมื่อชราและมรณะครอบงำพระองค์อยู่อย่างนี้ อะไรเล่าจะพึงมีเป็นกิจ ซึ่งมหาบพิตรควรกระทำในกาลบัดนี้ เมื่อพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้มหาภัย อันจักบังเกิดขึ้นแก่พระชนชีพของพระองค์ ทรงยกเอาบรรพตภูผามาเปรียบกับชรามรณะ ดังเช่นกล่าวมาแล้ว องค์ราชาธิราชได้ทรงสดับแล้วก็ซาบซึ้ง สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ผู้ทรงบรมสุขตรัสว่า ภูเขาใหญ่ศิลาล้วนสูงจรดท้องฟ้า กลิ้งบดขยี้ปวงสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศ อุปมานี้ฉันใด ชราและมรณะก็เป็นเช่นนั้น ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลาย คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทาน และคนเทขยะมูลฝอย ไม่เว้นใครๆไว้เลย ย่อมย่ำยีเสียสิ้นณที่นั้น ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลรถ ไม่มียุทธภูมิสำหรับพลราบ และไม่อาจเอาชัยชนะเพราะการลบด้วยมนตราหรือด้วยทรัพย์ใดๆเพราะเหตุนั้นแล คนที่เป็นบัณฑิต มีปรีชาเมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตน พึงตั้งศรัทธาไว้ในพระพุทธเจ้า ตั้งศรัทธาไว้ในพระธรรม ตั้งศรัทธาไว้ในพระสงฆ์ ผู้ใดมีปกติประพฤติธรรมด้วยกาย วาจาใจ บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้เป็นแน่แท้ และเมื่อผู้นั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมรื่นเริงบันเทิงใจในสวงสวรรค์เป็นสุขโต